สวัสดีค่ะเอไอวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินไปเดินตลาดมอกัน ดูสภาพฉัน รองเท้าเตะนะคะรองเท้าเตะในสภาพนี้แหละ วันนี้เรามีงบ100 บาท
ใครบอกว่าเอวไม่ดีไหนลองดูสิ
แต่ว่ากินไม่หมดหรอก เชื่อสิ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าดิฉันเป็นคนประหยัดมากๆ เธอวันนี้หน้าฉันไม่ได้แต่งอะไรเลยอะแอบไอคนอยู่เด้อ ถือกล้องพูดคนเดียวอย่างเงี้ยเออน่ะ หน้ามอตลาดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเดินฝั่งนี้ไปนะ เหมือนฝนจะตกอะ อย่าตกนะ ฝนปรอยๆ แล้วเราจะมาดูกันว่าตลาดนัดมอของเราอะมีอะไรกินบ้าง ตรงนี้มีท็อปซื้อของด้วยโรงอาหารตรงข้างบนนะ ตึกวิทยาศาสตร์ แต่ว่าวันนี้ฝนตกอ่ะ คนมาน้อยมาก ร้านค้าแบบว่าเสื้อผ้าฝั่งนี้ฝั่งนี้มีเสื้อผ้าด้วยแต่ว่าไม่มีเลย มีแต่โซนของกิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโซนของกินอ่ะมีอะไรกินบ้าง เอา อันนี้ปีกไก่20 บาท ว้าว ไก่ ตรงนี้ร้านยำ
โยกไว้โยกไว้ มันจึงจนอยากสะดุดจนเต้นไม่หยุดยกยกเข้าไว้ใครบอกว่าเอวไม่ดีไหนลองดูสิจัดไปจัดไป
ร้านผลไม้ก็มี วันนี้ร้านน้ำแตงโมของเราไม่มา
สะโพก ยกสะโพกยกสะโพกขยับเข้ามาใกล้ๆถ้าใจยังไหวมาส่ายสะโพกฟังเสียงหัวใจดูสิว่าหัวใจมัน
เออ มีเครื่องบินด้วยทุกคน
ให้ได้มันให้เอวมันลั่นยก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 
น้ำ อันนี้น้ำมะพร้าว ขอบคุณค่ะ ได้มาละ อันนี้น้ำมะพร้าว หวานไปนิดนึงอ่ะ เขาใส่น้ำมะพร้าวก็จริงแต่ว่าเหมือน ได้รสของน้ำตาลมาก่อนเลย แต่ก็มีมะพร้าวอยู่นะนี่ก็ไม่มีแล้วมี ซิมสิ่งอย่างนี้มาได้กะ แต่ว่าอยากกินอันนี้เฉยๆ go
จนอยากสะดุดจนเต้นไม่หยุดยกยกเข้าไว้ใครบอกว่าเอวไม่ดีไหนลองดูสิจัดไปจัดไป ยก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 สะโพกยก
อาหารอย่างนี้เสร็จใช่ไหม ต้องไปออกกำลังกายอีก
ถ้าใจยังไหวมาส่ายสะโพกฟังเสียงหัวใจดูสิว่าหัวใจมันดังเต้น
40 บาทก็เอา หลอดมันมีลิปติดอ่ะ บ๊ายบาย